จากร้าน Accessory ทู Car นะคะ คลิปนี้จะเป็นกรอบวิทยุยี่ห้อ Honda รุ่น Civic เอฟ ดี รถตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ คลิปนี้เราจะเปรียบเทียบกรอบหน้าวิทยุ ระหว่างงานไต้หวันและงานจีนค่ะ ทางด้านซ้ายมือคืองานจีนนะคะ ด้านขวามือคืองานไต้หวันค่ะ หน้าตารถที่สามารถใช้ได้ตามในรูปที่ปรากฏอยู่ค่ะ และหน้าคอนโซลจะขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ กรอบวิทยุงานไต้หวันจะมีส่วนผสม เอ บี เอส มีความยืดหยุ่นและคงทนสูง ส่วนสีนะคะค่อนข้างตรงกับคอนโซลภายในรถค่ะ ด้านหลังของงานไต้หวันนะคะ จะมีหมุดเหล็กและหมุดพลาสติกแถมไปให้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นงานจีนจะไม่มีหมุดแถมให้นะคะ จะต้องใช้หมุดเดิมในรถทั้งหมดค่ะ อุปกรณ์ที่แถมไปให้กับกรอบหน้าวิทยุรุ่นนี้นะคะ จะมีขาเหล็ก สายไฟ และสายต่อเสาไปให้ด้วยค่ะ ขนาดขอบด้านในของกรอบวิทยุ ความยาวจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรค่ะ ถ้าสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ